สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญญาภาสมมาตรค่ะ รหัสนักศึกษา หก เจ็ด สี่ หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ วันนี้นะคะจะมาจำลองสถานการณ์ การข้อเท้าแพลงนะคะแบบ eversion ankle sprain นะคะ ก็คือการที่ข้อเท้านะคะพลิกออกด้านนอกนะคะ แล้วก็เราจะใช้การปฐมพยาบาลแบบ RICE นะคะ ก็คือการพักประคบพันยกนะคะ R นะคะ ก็คือการพักบริเวณที่บาดเจ็บ ข้อเท้านะคะพลิกออกด้านนอกนะคะ จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็อาการบาดเจ็บนะคะ ก็คือจะเจ็บบริเวณด้านในค่ะ แล้วก็ I นะคะ ก็คือ I การใช้ความเย็น เราจะใช้เป็น gel pack นะคะ ในการประคบ แล้วก็ T นะคะ การพัน เราจะพันโดยใช้ผ้ายืดค่ะ พันบริเวณหน้าเท้าจำนวนสองรอบนะคะ เราจะใช้เจลนะคะประคบบริเวณที่มีอาการปวดหรือบวมค่ะ เมื่อผ้าพันจะหมดนะคะ เราจะพันบริเวณข้อเท้านะคะจำนวนสองรอบค่ะ ก็พับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เพื่อเก็บ เมื่อเสร็จการพันแล้วนะคะ จะอยู่ในลักษณะนี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ